มาออกแล้ว ขณะนี้ทิวากรเป็นตัวนำคู่สมาร์ทเลิฟ ซานตาเฟ่เป็นตัวที่สามวินเชสเตอร์ที่สี่รักบริสุทธิ์ที่ห้า ต่อไปเป็นดวงสมร ที่โค้งไป สามทิวากรเป็นตัวนำวินเชสเตอร์เป็นตัวที่สองสมาร์ออฟเลิฟที่สามซันตาเฟ่ที่สี่รักบริสุทธิ์ที่ห้า ต่อไปเป็นนาทีเดียว บูเซ็กเทียน ที่โค้งไปสิบออกทางตรง ทิวากรเป็นตัวนำคู่กับวินเชสเตอร์ นี่วินเชสเตอร์เริ่มแรงนอกเป็นตัวนำแล้ว นี่วินเชสเตอร์เป็นตัวนำทิวากรเป็นตัวที่สองรักบริสุทธิ์ที่สาม นี่วินเชสเตอร์เป็นตัวนำอยู่ นี่วินเชสเตอร์เป็นตัวนำทิวากรที่สองนาทีเดียวที่สาม รัศมีทองที่สาม นี่วินเชสเตอร์เริ่มแรงนอกเป็นตัวนำแล้ว นี่วินเชสเตอร์เป็นตัวนำทิวากรเป็นตัวที่สองรักบริสุทธิ์ที่สาม
พวกสามตัวเลยนะ
นี่วินเชสเตอร์เป็นตัวนำอยู่ นี่วินเชสเตอร์เป็นตัวนำทิวากรที่สองนาทีเดียวที่สาม รัศมีทองที่สาม
ถูกพวกไปแล้วไป
สามที่กี่วะ